สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ isoconsult dot org นะคะ อี พี นี้ขอนำเสนอ ISO สองเจ็ดศูนย์ศูนย์หนึ่ง ค่ะ ฐานสากลที่ว่าด้วยระบบการจัดการความปลอดภัยของข้อมูลนั่นเองนะคะ ก็จะมีหลักการของตามโมเดลของ ซี ไอ เอ ที่โชว์นี้นะคะ สามเหลี่ยม ซี ไอ เอ นี้กล่าวถึง confidential integrity แล้วก็ availability นะคะ confidential คืออะไรนะคะ คือการป้องกันข้อมูลสารสนเทศให้เข้าถึงได้เฉพาะผู้ที่มีสิทธิ์เท่านั้นนะคะ คือไม่ให้ข้อมูลนั้นรั่วไหลนั่นเองนะคะ อันนี้ก็คือ เอ่อ confidentiality นะคะ ต่อไปนะคะ ตัว integrity คืออะไรนะคะ integrity ก็คือการปกป้องนะคะ ความถูกต้องสมบูรณ์ของข้อมูลสารสนเทศนะคะ ไม่ให้ถูกแก้ไขหรือเปลี่ยนแปลงผิดไปจากความจริงนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นข้อมูลตัว integrity นี่คือต้องมั่นใจว่าข้อมูลนั้นถูกต้องสมบูรณ์นะคะ availability ก็คือการสร้างความเชื่อมั่นว่านะคะ ระบบข้อมูลสารสนเทศเนี่ยต้องพร้อมใช้นะคะ อันนี้ก็คือว่า available สำหรับใช้งานตลอดเวลานั่นเอง เพราะฉะนั้นหลักการของ ISMS นะคะ ที่นำมาใช้อยู่บนพื้นฐานของ ซี ไอ เอ โมเดลตรงนี้ค่ะ ค่ะสำหรับข้อกำหนดของมาตรฐาน ISO สองหมื่นเจ็ดพันหนึ่ง นะคะ ก็เป็นไปตาม Annex เอส แอล นะคะ ก็คือมีทั้งหมด สิบ หัวข้อด้วยกันนะคะ โดยหัวข้อที่หนึ่งนะคะ เป็นเรื่องทั่วไป ในหัวข้อที่หนึ่งจะกล่าวถึงทั่วไปเกี่ยวกับมาตรฐานตัวนี้นะคะ ข้อที่สองคือ scope ขอบข่ายนะคะ ขอบข่ายนี่คือขอบข่ายของตัวมาตรฐาน ISO IEC สองหมื่นเจ็ดพันหนึ่ง นะคะ ส่วนข้อที่สองนะคะ normative reference นะคะ เอกสารอ้างอิงที่ใช้ประกอบ ISO IEC สองเจ็ดศูนย์ศูนย์หนึ่ง นี้ก็จะเป็น ISO สองเจ็ดศูนย์ศูนย์ศูนย์ นะคะ ส่วนข้อที่ข้อกำหนดจริงๆที่ต้องปฏิบัติก็คือข้อ สี่ ถึงข้อ สิบ นะคะ ข้อ สี่ นะคะ บริบทขององค์กร ข้อ ห้า ภาวะผู้นำ ข้อ หก วางแผน ข้อ เจ็ด สนับสนุน ข้อ แปด การดำเนินการ ข้อ เก้า การประเมินผล แล้วก็ข้อ สิบ การปรับปรุงอย่างต่อเนื่องนะคะ เพราะฉะนั้นข้อกำหนดทั้งหมดก็จะล้อตามตัว เอช แอล เอส เลยนะคะ ความพิเศษก็คือว่าตัว ISO สองเจ็ดศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะคะ มีสิ่งที่ต้องควบคุมเพิ่มเติมนะคะ จะอยู่ใน Annex A นะคะ ใน Annex A เนี่ยนะคะ จะมีตั้งแต่ เอ ห้า นะคะ เรื่อยมาถึง เอ สิบแปด นะคะ คือสิ่งที่จะต้องปฏิบัติเพิ่มเติมนะคะสำหรับองค์กรที่จะต้องการ implement ISO IEC สองเจ็ดศูนย์ศูนย์หนึ่ง นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นจากการที่เทคโนโลยีทุกวันนี้นะคะ ล้วนเกี่ยวข้องกับทางด้านข้อมูลนะคะ สารสนเทศกันทั้งนั้นนะคะ เป็นเทคโนโลยีของทางด้าน ไอ ที เพราะฉะนั้นความสำคัญแล้วก็ความซับซ้อนนะคะ ความถูกต้องมีความสำคัญอย่างยิ่งหรือแม้แต่กระทั่งการใช้ internet banking ก็ตาม หรือว่าการซื้อของหรือการให้ข้อมูลส่วนตัวใดๆอย่างเงี้ย สิ่งเหล่านี้หรือการส่งอีเมลอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราจะมั่นใจได้อย่างไรนะคะ ว่าข้อมูลเหล่านี้มีความ ปลอดภัยจริงๆนะคะ เพราะฉะนั้นตัวมาตรฐาน ISO สองเจ็ดศูนย์ศูนย์หนึ่ง เนี่ยค่ะ เป็นมาตรฐานสำคัญที่จะผลักดันนะคะ องค์กรนะคะที่มีความเกี่ยวข้องในเรื่องของ Information security นะคะ จะต้องนำไป implement นะคะ เพราะฉะนั้นความมั่นคงปลอดภัยของระบบสารสนเทศนะคะ เป็นการป้องกันข้อมูลนะคะ สารสนเทศรวมถึงองค์ประกอบอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้องด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ ไลค์แชร์ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการนำเสนอสิ่งดี ๆ ต่อไปด้วยนะคะ